สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สวนเห็ดบ้านหม้อเรานะครับ ก็จะพามาเยี่ยมชมโรงเรือนอ่าเปิดดอกนางฟ้านะครับ หลังจากฝนตกติดต่อกันนะครับมา สามถึงสี่ วันนะครับ และทำให้สภาพอากาศเย็นลงแบบฉับพลันเลยนะครับ หนาวเลยล่ะครับผม มาดูกันว่าสวนเห็ดเรานะครับ หรือโรงเรือนนางฟ้าเราที่จะพาไปชมนะครับ ว่ามีผลกระทบอะไรกับสภาพอากาศแบบนี้บ้างนะครับผมอ่า ก็ถึงแล้วนะครับผม สังเกตไหมครับเพื่อนๆ โล่งเลยนะครับ ไม่มีดอกเห็ดเลยนะครับ มีก็นิดหน่อยเองนะครับ แค่นี้เองฮะ นี่เองครับ เนาะ นะฮะ โล่งเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสภาพอากาศแบบนี้มีส่วนนะครับ ทำให้อ่าดอกเห็ดหรือก้อนเห็ดเรามันไม่ออกดอกนะครับ นะฮะ อ่า นะครับ เพราะเราทำแบบโรงเรือนแบบเปิดนะครับ ไม่ได้ทำโรงเรือนแบบปิดนะครับ เราก็จะควบคุมอุณหภูมิยากนิดนึงนะครับผม อ่า เนี่ยฮะ เจอสภาพแบบนี้เข้าไปนะครับ จากเห็ดที่กำลังจะออกนะครับ ก็ทำให้ฝ่อและเหี่ยวตายไปนะครับ เราก็ เนี่ยฮะ อย่างเช่นในก้อนนี้นะฮะ อ่า นะฮะ ก็เหี่ยวแล้วก็ตายไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็คง ภาวนานะครับ ให้อากาศมันอุ่นขึ้น เดี๋ยวก้อนเชื้อเห็ดมันก็จะแตกออกมาเองนะฮะ ขอบคุณครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาไปรับชมกิจกรรมต่างๆในบ้านเราในสวนเห็ดบ้านหม้อนะครับ ว่าจะพาไปทำอะไรจะทำอะไรนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ